Banyak kali.
Demo agama ke belakang kita tujuh bah dah. Kok oi. Turun. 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 Mugi belah no, mugi belah no. ลงแล้วนะครับพี่ Aku tak semua. Bismillahirrahmanirrahim. Kau lupa. Aku duduk mana ni? Aku duduk jah ni boleh tak?
ด
อยู่ตรงนี้ได้ไหมพี่
ดูดู
ตรงนี้ได้ไหม ได้เหรอได้ โอเคโอเคใจเย็นเขาเลยเรา
ชาดา
สวัส สวัสดีนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้พี่วีอยู่ที่สวนหลวงรเก้านะที่ Bangkok กทมนะทุกคนพี่วีมาอยู่นี่ก็เกือบ
ดอกที่สวนหลวงอยู่ฟิลิปปินส์
พี่วีพี่วีอยู่นี่คือเกือบสามอาทิตย์แล้วนะก็ไม่เคยเข้าเลยก็เลยมาเข้ากับครูยูนะฮะแล้วก็ครูกับว่านี่
สิ
ครูนูรีนะมาจากโรงเรียนท่าศาสตร์เดี๋ยวพี่วีจะเข้าไปข้างในทุกคน แล้วพี่วีจะบอกว่าสวนหลวงรเก้านะฮะคนเยอะมากครับป่ะ แล้วเท่าที่พี่วีสังเกตดูนะทุกคนพี่จะบอกว่า feel เหมือนแบบเราอยู่พลุบาโกยะลาเธอ ใช่ไหมแต่ว่าคนเยอะกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมมวยกันประตูดีนะที่มีเลบาเกรโตอย่างนี้ที่เคโร
Ya, kalau mau besar kita mau
ล่า
mari dua kali loh.
เนี่ยอยู่อยากตาเกนว่ามุตุดตึง Aku takut. คนเยอะมากทุกคนดูสิ นี่ทุกคนดูสิส่วนตรงนี้จะเป็น น้ำนะแล้วก็เขาออกกำลังกายดีมาก
Eh, ya nalik ku ปกติอ่ะ
Banyak kali.
Demo agama ke belakang kita tujuh bah dah. เออ
Habis pergi je sikon.
เด็กน้อยอายุสี่ขวบลงมาฮะ ชารามน่ารักเหมือนลิงมากเลยอะแม่ เดี๋ยวพี่วีจะให้ดู signature ของสวนหลวงรเก้าทุกคนจะอยู่ฝั่งนู้นมีเป็ดน้ำที่เขาปั่นอยู่นะฮะปั่นจักรยานอยู่ โอ้สวยด้วยขนาดพี่วีดูตรงนี้ยังไม่เห็นในกล้องเลยนะสวยมากเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคน คือกับพี่ฟ้า เวลาพี่วีวนมาแบบกลางคืนตีสองคือวนแค่ข้างนอก
วนทำไมอ่ะที่สองอีดอก
ไม่รู้สิมึงวนให้กูวนมาทำไมอ่ะมึงบอกว่ามีเป็ดน้ำ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ทุกคนช้ารามนี่ทุกคนดูสิสวยมากนี่ก็สวย แล้วก็มีปลงมีปลานะดู เธอกว้างมากพี่วีสังเกตเหมือนพลุบาโกยะลานะดูสิมีเป็ดน้ำ มีฉ่ำพี่ฟ้า ฉ่ำมากสวยมาก เธอและวิวดีมาก แล้วดูมุมตรงนั้นน่าจะเป็นนกพิราบนะคะเขาให้อาหารอยู่ จึง นี่ปลาเยอะมากเลยเธอ นี่สวยมาก นี่พี่เคโรจะปั่นเรือนี่แหละนั่นเหานิ่งเนาะเคโร ปลาอิเตะเนาะ
Tak sama ni.
อิเตะแบบเนาะ
ไอ้เต้าแบบ เรือชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านประมงไว้ตัวใด สวยอ่ะ มันเป็น feel ที่แบบว่าเวลาเครียดๆแล้วก็มานั่งโง่ๆแต่ตอนนี้มันไม่เครียดกันทุกคน
Lu tengok demo.
ตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะพายเรือแล้วนะฮะพี่เคโรไม่เอาลูกเป็ดแบบนี้บอกเอาเด้อเอาสีเหลืองจ้ามันธรรมชาติดีเวลาได้วิวใช่ไหมพี่ฟ้า
ใช่
ดู มึงดูก่อนนู้นล่ะ
Takut eh.
ดูก่อน
Gua.
ดูก่อน ดูก่อน Mugi belah lah no, mugi belah no.
Oh tu.
ลงแล้วนะครับพี่ Aku tak sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kau lupa. Aku duduk mana ni?
Duduk situ.
Aku duduk jah ni boleh ah?
Duduk situ ada cah dong.
อยู่ตรงนี้ได้ไหมพี่
Duduk duduk ah.
ตรงนี้ได้ไหม ได้เหรอได้
Nang.
ใจเย็นเขาเลยเขาเลยกูกูตากู
นี่มันตามไว้ ไป
ไหนอะรูป
กูไม่ได้กลัวนะกูตกน้ำอ่ะโทรศัพท์
ได้ฮะ Dek main mana ni? <laughs> Eh, main mana? Mungkin sekok nung lah.
ขอให้เขาไปก่อน
Kalau belagak lah kita dua. <laughs> Ah, ah, ถ่ายถ่าย ถ่ายรูปถ่ายรูปฮะเขาเจอดาราครับเขาเจอดารา
เขาจะถ่ายรูป
Pana cekak gate he ki kok nong no Farida. Hmm. Tak pe mu ya wak tak pana mu oh dek belakang pana kha. Okey semua hak itai no hak ning. Wasa bodoh tak sungguh ni.
Aku tahan
Tak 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 tak. เจอดาราแล้วทุกคนสองท่าน ทุกคนพี่วีจะบอกว่าพี่เครุคือหมามากเลยทุกคนเลยพายเรือแบบให้พี่วีเปียกหมดเลยทุกคนดูสิมึงกี่โลเครุออกมาซอบไปกูโคเครุพายเก่งมากฮะ
Cukup mulai kan dengan itu.
เฮ้ยล่ามึงบาซอนกี้เกาะอะไร บอกกับปลาแล้วกันนี่กันlagi. Ini mu malu kok orang basah dia main ngopi dia ke.
เดี๋ยวพี่วีจะมาพี่วีไพเลยคือพี่วีอยากจะหาความรักแต่ว่าพี่วีหาไม่ได้เพราะพี่วีมีแล้วณตอนนี้เออ Aku tak semelangkan sepakat sepakat yang lain kesayangan
Di kono bengau. Wasa bengau, kayu perahu be bengau.
dirimu ku hadapan cari bining lah tak temu duk gatek pak soka.
Pagas sikit, pagas sikit.
Kalau kita kau kena, hey demo kita tak biasa gatek perahu kena musibah pula kau. Eh
Dia bengau.
kalau
Musim aku. Bengau bukan kayu dah. Kau bengau.
aku nak kira tengok nak cari anak tino.
Lah ini pula lah musing lah bengau.
Letih weh, kena ngepek lagi, letih lagi.
Ada kayu ไม่รู้เรื่อง
Aku tak semelangkan sepakat separ ada yang lain kesayangan dirimu ku hadapan.
Jadi pula. Eh, mu tak boleh buat betul eh, mu kena buat so, lepas tu lupa mu tengok mu buat pada lepas tu lah ya.
Buat pula dulu.
Tak se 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 se. Buat ibu boleh.
Kalau itik dia kan ratih saja ya.
Telak.
Pete pete bagi gate perahu cari tino ada temu sore.
Tengok buku kayu ada lepas tu lah.
Tino gate perahu do tepak tulo. Enggak tu belakang. Eh, agak dah. หาพายเลยพี่ฟ้า Alo, guys tu baik supaya tak kena nasi. Nu, okey belakang nu. Mu nak pergi mana?
Dia nak pergi
Mai nak
eh.
nak pergi belah mana ni?
Dia tu nak pergi
จะไปทางไหนจะไปบุ
eh. Itu tak boleh kira tu.
nak pergi Bukit Med eh, ya ada สองทางที่เราที่เราต้องไป Bukit Medong, Bukit Mek Pa เลยนี่นะเราtengok tu.
Pergi berbaik pak.
Ah, pergi Mek Pa.
Baik pak umur tepi eh.
แต่ว่าน่าดูสิทุกคน น่ากลัวนะฮะพูดจากใจก็น่ากลัวแต่ว่าไม่เป็นไรพี่วีกับพี่ฟ้าเก่งในการเก่งในการ <laughs> ว่ายน้ำอยู่แล้วเธอไปอังอ่ะไปอังอ่ะ
Tak orang yang anguk dah.
Gatih lah mung, mu malah. Maksud tak gatih nak, nak satu. <laughs> Nak siapa jenis jasa itu gatih wi nak naik sangat perahu cak lima ni, cak kuning ni hak naik baik itik dia mau nak nak molek untuk senai, nak naik cak lima ha tu. Ah tu, tu.
Ah.
<laughs> Udah gatih udah mek kok itu.
Ah.
กูไม่ไหวแล้ว Dah, gila gitu.
Ciao.
ทุกคนพี่วีจะบอกว่าคนเยอะมากๆจริงๆนะฮะและพี่วีจะบอกว่าพี่พายเรือเมื่อกี้คือคุ้มไหมมันก็คุ้มนะในการออกพลังหรือออกกำลังกาย
Rai banyak tapi bodoh.
ฮะปะkita
Musim empat puluh rayo.
hey kita duk naik kapal kita api di sana ni
Dia selai dah kapal.
biasa di belakang rumah Faridah.
Kapal ke apa?
<laughs> แล้วพี่จะบอกว่าคนเยอะมากๆเลยทุกคน เวลายามเย็นที่เราอยากจะมามาได้นะแต่ว่าถ้าเราจะเข้าในนี้ก่อนอ่ะพี่วี จะบอกว่าคือควรซื้อของกินก่อนข้างในใช่ไหมไอ้ข้างนอกใช่ไหมอยู่ดูสินี่คือไม่ได้เลยลาป่า อืม อาก็เอ้ยสลัดเตะ เออตัวดาราดาราดาราไม่ดูหนังโน น้องครับตรงนี้เป็นจังหวัดอะไรครับผม ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะขอบคุณมากครับ <laughs> ย่อตาหูบ้าอีกต่อ เหนื่อยเวอร์ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสิ่งที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่หวีนะเพราะว่าตอนนี้คือจึงไม่ไหวแล้วนะแสนซับแล้วไปแล้วทุกคนเหนื่อย